สวัสดีครับเพื่อนๆ ไป นี่เดินทางไป ซอยผู้เฒ่า หว่านปุ๋ยอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง ปุ๋ยทางพ่อกับแม่ของบ่าวกวางเด้ครับ อาทิตย์เมื่อกี้นี่ไปหว่านปุ๋ยซอย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ มื้อนี้ก็ไปหว่านปุ๋ยของซอยกับพ่อกับแม่ของบ่าวกวางเอง มึงว่าบ่าวกวางเดินทางนี่บ่าวกวางนี่ใช้ระยะเวระยะเวลาในการเดินทาง ใช้เวลาจักนาทีพี่น้อง บางทีบ่าวกวางไปนี่ ประมาณสิบกว่าโลเลยพี่น้อง ประมาณสิบ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่โลนี่นะครับ แล่นออกมอง อีก อีก อีกทางโซนหนึ่งพี่น้อง ปกตินี่มื้อนี้บ่าวกวางต้องไปเฮ็ดงานพี่น้อง พอดีลูกค้ามันเงียบนะครับ เลยว่าโอ้ยเงียบหลายจั่งซี้ก็ ไปซอยผู้เฒ่าหว่านปุ๋ยเขาดีกว่า ไปก็ ลางมื้อบ่ได้เปิดฮอดบิล แล้วแต่มื้อเนาะ กล้องมันเงยหน้าขึ้น ขากล้องมันตกพี่น้อง ตกหลุมเมื่อกี้นี่ มันเป็นจุบนะ ขากล้องมันเป็นแบบจุบกระจกเอานะพี่น้อง ถ้าเป็นแบบคีบนี่แน่นอยู่คีบ แต่ว่าจะเป็นแบบลูกยางจุบเอาเหมือนตีนตุ๊กแก มันจะบ่ค่อยยึดปานใดนะครับกระจก เกิดเวลาแบบสะดุด ไปเวลาไปเหยียบแบบว่าเป็นลูกระนาดลูกหยังจั่งซี้มันก็สิตกลง แต่เวลาบ่ฮอดยี่สิบนาทีเลยพี่น้องประมาณ ยี่สิบนาทีนี่แหละ รวมรวมยี่สิบนาที มื้อนี้แดดร้อนนี่อีหลีพี่น้อง ตั้งแต่หลังฝนตกมาเนี่ย วันนี้แดดสุดๆเลยครับ หรือว่ามันจะแดดช่วงเช้า ช่วงบ่ายมาก็จะเป็น เป็นร่มๆคือเก่าก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นจั่งซั้นเนาะ ขอบพระคุณพลังบวกทุกๆท่านนะครับ ที่มารับชมวิดีโอคลิปนี้ของบ่าวกวาง ชาแนล บ่าวกวางบ่าวกวางว่าไลฟ์เฉพาะยามมื้อแลงพอพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้านี่ยากหลายพี่น้อง ยากหมายถึงแบบยากยุ่งยากเรื่องหลายอย่าง แบบว่าลางเทื่อเปิดทิ้งไว้จั่งซี้ มันบ่ได้คุยกับเพื่อนเพื่อนมัน คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ บางช่องนี่บ่าวกวางเห็นเปิดไลฟ์สดเช้าไลฟ์สดแลง โอ้ ไลฟ์กันมาราธอนมาก แต่ละบ้านนี่บ่คือกันพี่น้องเนาะ ทางบ้านฟ้า ทางบ้านฟ้ามันไม่ได้ไลฟ์แบบโหดๆแบบนี้เลยพี่น้อง บ้านฟ้า ชั่วโมงการ การเก็บมันบ่ได้ มัน เขาเรียกว่ามันบ่ได้สูงเนาะ อย่างชั่วโมงเก็บของบ้าน บ้านแดงนี่ถ้าคิดเป็นนาทีก็สองแสนสี่หมื่นนาทีเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้าน บ้านฟ้าเนี่ยแค่หกหมื่นนาทีเลยพี่น้อง เนี่ยแค่หกหมื่นนาทีนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนท่านใดนะครับผม ถ้าแบบคิดอยากจะไปเปิดบ้านฟ้า ผมว่าไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผม ผมว่าน่าจะผ่าน เขาเรียกว่าเก็บนาทีกับ เอ่อ การรับ รับชมเนี่ย น่า น่าจะเก็บได้ไวกว่าบ้านแดงอยู่พี่น้อง ถ้า ถ้าตั้งใจเด้ ถ้าบ่ตั้งใจก็เก็บยากคือกัน หกหมื่นนาทีนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยพี่น้อง แต่ว่าข้อกำหนด กำหนดของ หกหมื่น นาทีเนี่ยต้องทำให้ได้ หกสิบ มื้อเลยพี่น้อง หกสิบ วันนะครับ อย่าง อย่างเช่นของบ้านแดงนี่ เก็บ สองแสนสี่หมื่น นาที มันเก็บหลายจริง แต่ว่าระยะเวลาในการเก็บนี่ มันปีหนึ่งพี่น้องเนาะ สามร้อยหกสิบห้า มื้อ คือมัน มันมีเวลาในการเก็บโดนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านฟ้านี่ ถ้าทำแบบว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง หกหมื่น นาที ภายในระยะเวลา หกสิบ วันน่ะ ในยากเกินนี่พี่น้อง ถ้าเลยระยะเวลา ถ้าเลยระยะเวลาของ หกสิบ มื้อไปแล้ว ของบ้านฟ้า หกหมื่น นาที มันนี่เป็นลักษณะเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนงูกินหางอะพี่น้อง วันที่ หกสิบเอ็ด ปั๊บ สมมุติว่าเราไลฟ์ทุกวันทุกวัน พอวันที่ หกสิบเอ็ด ปั๊บ ทีนี้เขาจะยก เขาจะไปดูสถิติเดิมตั้งแต่ที่เรา อ่า วันที่ วัน วัน วันแรกอะ ของ ของการเก็บนาที จำนวนการรับ รับ รับชมนะพี่น้อง เขาจะไปตัดทอนกันในระบบประมาณนี้นะครับผม ทางเพื่อนใดที่อยากจะไปขยายกลุ่มเป้าหมายทั้งบ้านฟ้า ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกๆพลังบวกเด้อครับเพื่อนทุกท่าน กล้องก็ ขากล้องก็ขึ้นขึ้นลงอยู่พี่น้องมันนั่นเนาะ เดี๋ยวปรับปรับใหม่ขึ้นใหม่ก่อน นี่บ่าวกวางมาเล่าเล่าประสบการณ์ให้ให้เพื่อนๆฟังครับผม เรื่องเรื่องเกี่ยวกับแบบหลายๆแพลตฟอร์มเนาะที่บ่าวกวางเคยเฮ็ดมา โดยเฉพาะบ้านฟ้านี่ก็คือ มีความคล้ายคลึงกันกับบ้านแดงครับพูดง่าย ในการทำคลิปทำอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นคลิป short เนี่ยพี่น้องถ้าถ้าเป็นคลิปคลิป short หรือว่าไอ้คลิปคลิปสั้นน่ะตรงบ้านฟ้า ส่วนใหญ่น่ะคลิปเขาจะไม่ไม่ค่อยทำยาวพี่น้อง ยิ่งสั้นยิ่งดีครับบอกง่ายครับพี่น้องแต่ว่าสั้นเราต้องให้ใครเข้าใจของความหมายพร้อม แล้วเนื้อหาที่ไม่ใช่ของตัวเองอะ บ้านฟ้านี่จะ ไม่เอามาลงนะพี่น้องถ้าถ้าเอามาลงแล้ว เวลาเราผ่านกฎ ไม่ใช่เวลาเราสะสมอะไรครบหมดทุกอย่างเรายื่น stream ระบบเพิ่นจะตรวจสอบคักเลยพี่น้อง แล้วถ้าคลิปไหนที่ที่มีการละเมิด อะไรเนี่ย พี่น้อง ระบบเพิ่นบ่มีอันแจ้ง มาเลยครับแล้วเราไม่สามารถไปแก้ไขลักษณะแบบว่า ไปลบไปไม่ใช่ไปแก้ไขของคลิปได้นะพี่น้องแก้ไขหมายความว่าคืออาจจะไปแก้ไขคลิปเกี่ยวกับไปปิด ปิด จังไงล่ะครับผมแบบว่าแก้ไขเกี่ยวกับพวกคำอธิบายคำหยังเนี่ย บางคือบางบางคลิปอ่ะมันมันมันบ่สามารถแก้แก้คำอธิบายได้โดยเฉพาะคลิปคลิปใจสั้นนะพี่น้องคลิปสั้น อย่าโพสลงไปแล้วไปเลยนี่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นการคือแก้ไขได้เป็นบางส่วน แต่ว่าอย่างอย่างที่เป็นช็อต คลิป short คลิปคลิปวิดีโอทางบ้านแดงอะ การแก้ไขเนี่ยหลังบ้านเนี่ยมันจะสามารถ อ่าเฮ็ดได้หลายกว่าทางบ้านฟ้าเนี่ยครับมันเลยแบบว่าบ้านฟ้าก็เลยมีความ อ่าแก้ไขยากกว่ากว่าบ้านแดงหน่อยนึงครับหมายถึงเวลาเราแก้ไขหลังบ้านนะครับพี่น้อง ครับเพื่อนๆท่านใดแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะถ้าเพื่อนๆท่านใดอะ ที่ไม่มี เขาอื่นบ้างเลยครับผมที่แบบว่าที่ยังบ่เคยเฮ็ดบ้านฟ้าเลยแต่ว่าผ่านกฎผ่านเกณฑ์ทางทางบ้านแดงมาแล้วเนี่ยถ้าอยากจะไปเฮ็ดอะถ้าอยากจะไปทำบ้านบ้านฟ้า โอ้โหความแตกต่างเนี่ย แตกต่างกันมากๆพี่น้องแตกต่างกันแบบสุดๆเลยครับผม อย่างนี้เป็นบ้านแดงเนี่ย ถ้าเป็นบ้านแดงนี่สังเกตได้ไงครับผม เมื่อเวลาเราไปทำอะไรผิดๆหน่อยๆเนี่ย ผิดนิดหน่อยประมาณนี้เวลาเข้าไปดูชมคลิปเพื่อนหรือว่าไปปัดคลิปเพื่อนประมาณนี้ครับผมที่ว่าเข้าเบิ่งบ่จบจังซี้ แค่คลิปเดียวเลยพี่น้องครับผมถ้าเกิดเขาเขาบ่ถูกที่เป็นบ้านแดงเนี่ยโดนโดนว่าไงคือว่าเข้าไปคอมเมนต์ต่อบ่ได้ประมาณนี้พี่น้อง จะจะแค่เหลียวเห็นซื่อๆประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นบ้านบ้านฟ้านี่ การปิด การปิดปิดกั้นนะ มันจะเป็นแบบว่า เมื่อเวลาเราเราปิดกั้นปิดอะไรกันเนี่ย เขาก็ยังสามารถเข้าไปคอมเมนต์ อ่าคลิปของเพื่อนในพี่น้องบ้านฟ้า อย่างหลายอย่างเพราะเราไม่ทราบว่าเราโดนปิดกั้นก็สังเกตได้ง่ายเมื่อเวลาเราลงลงคลิปอะไรไปเนี่ย การนำส่งคลิป จากที่สมมติจากที่ว่าแบบสมมุติว่าเราลงลงไอ้ภาพนิ่งไปอย่างเงี้ยสังเกตง่ายถ้าบ้านไหนที่โดนโดนปิดกั้น ทางบ้านฟ้า จากที่เคยโพสต์ลงไปปั๊บประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยหนึ่งครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง จากปกติเพื่อนๆเห็นแล้วบ่ต่ำกว่าประมาณสิบท่านนะเนาะ สิบห้าท่านหรือยี่สิบท่าน แต่ว่ามีในวันในวันหนึ่งเราโดนปิดกั้นปั๊บพอโพสต์ลงไปแล้วพี่น้อง ภาพนิ่งคือกันประมาณช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ยังไม่มีคนมาคอมเมนต์สักคนเลยหรือหรือว่าเพื่อนอาจจะมองเห็นแค่คนเดียวครับเต็มที่ก็คือบ่เกินไม่เกินห้าท่านครับผมส่วนใหญ่ประมาณแค่สองท่านสามท่านเนี่ยคือแบบว่าจากที่ปกติเพื่อนๆเคยเห็น คลิปเราไม่ต่ำกว่าประมาณสิบห้าท่านหรือยี่สิบท่านในช่วงระยะเวลาครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแต่เวลาแบบโดนปิดกั้นอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย จะมีคนคอมเมนต์ได้แค่คนสองคนแบบว่าเขาลดค่าการมองเห็นลงครับผมแต่ว่าเราก็คอมเมนต์ได้ปกติ แปลกนี่พี่น้องเนาะแต่แพลตฟอร์มเฮ็ดออกมาแต่ละสูตรบ่คือกัน กฎเกณฑ์ก็ มีความคล้ายกันแหละพี่น้องแต่ว่าการบังตาการบ่นำส่งประมาณนี้ครับผมก็จะมีความแตกต่างกันหน่อยนึง อันนี้คือประสบการณ์ของบ่าวกวางเราฟังนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเพื่อนๆทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้ นี่บ่าวกวางขี่เข้ามาในซอยพี่น้องบ่าวกวางจะไปทางลัดนะครับ เงื่อนไก กล้องก็ จะเป็นข้อตกลงงานลงเรื่อยๆพี่น้องบอกไป <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่เรียกว่ากวางว่าบ่าวกวางอย่าไปทั้งเรื่องเมืองนะครับลืมข้าวว่าเรื่องเมืองอย่างเทียอาจจะมี เกี่ยวกับ การจับความเร็วความหยังนะครับผมเพราะว่ากวางจำได้นะแต่ช่วงเวลานี้มันสามโมงสี่โมงเช้านี่ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับรับผิดชอบ เกี่ยวกับนี่แหละครับผมเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวก ตรวจ ตรวจภาษีตรวจ ค่าค่าเสียงตรวจคนดำประมาณนี้ครับผมอ่ะ เพิ่นจะมักตั้งช่วงตั้งช่วงเวลานี้หรือว่าจับความเร็วบ่าวกวางก็หลีกเลี่ยงนะครับ <laughs> ยังบ่เสียเวลาบ่าวบ่าวกวางบ่ได้ผิดผิดกฎระเบียบอิหยังดอกเพียงแต่ว่าบ่อยากเสียเสียเวลานะก็เลยอ้อมมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะบ่าวกวางคลิปนี้บ่าวกวางก็จะคือเก่าแล้วครับผม อ่าสิบห้านาที ครับกำลังพอดีครับ ไม่ยาวจนเกินไปไม่สั้นจนเกินไปว่าบ่าวกวางอยู่ช่วงระหว่าง เขาเรียกว่าสะสมหลักกิโลเนาะพี่น้อง อันนี้คือบางครั้งบ่าวกวางอาจจะมีเว้าสอดแทรกเกี่ยวกับ บ้านฟ้ามาให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นำนะพี่น้อง ครับบ้านแดงบ้านแดงบ่าวกวางก็ยังบ่เก่งพี่น้องครับผมแต่ว่าอาศัยว่าหลักพื้นฐานที่เรามีทุนอยู่แล้วมีต้นทุนในการสร้างสร้างช่องบนในโลกออนไลน์มาได้ระดับหนึ่งแล้วประมาณนี้ครับผมซึ่งบ่าวกวางก็ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาอ่าทางบ้านฟ้าแล้วสองช่องสองช่องหมายคือว่าสร้างอ่าผ่านผ่านการตั้งค่า stream มาแล้วคือจะเป็นทางไอ้ช่องฟ้าก็จะเป็นทางเพจแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือทางโปรไฟล์บ่าวกวางใส่โปรไฟล์เปิดโหมดอาชีพพร้อมแล้วก็แล้วก็พอพอสำเร็จจากทางโปรไฟล์บ่าวกวางก็ไปเขาเรียกว่าไปลุยต่อทางเพจตามจริงเนี่ยบ่าวกวางมีสามเพจเด้พี่น้องเพจที่สามนี่บ่าวกวางก็เลยพักพักไว้ก่อนจำนวนลูกเรือจำนวนไอ้ลูกเรือเคินว่าลูกเรือเนาะครับทางบ้านฟ้าของบ่าวกวางช่องที่สามบ่าวกวางสองพันกว่าเลยพี่น้องเกือบเกือบครึ่งทางนะครับผมทางเพจครับผมทางเพจนี่จะหาลูกลูกเรือยากเหมือนเหมือนเหมือนกับช่องแดงเหมือนเหมือนกันนะเพราะว่าเราต้องหาหาผู้ติดตามอย่างเดียวครับผมถ้าคือแบบพูดง่ายก็คือจะบ่เหมือนไอ้ไอ้ที่เราใช้ Facebook นะพี่น้องเกี่ยวกับไอ้โปรไฟล์ครับผมเปิดโหมดติดตามมาติดตามกลับมาได้เป็นโปรไฟล์เป็นหมู่กันประมาณนี้พี่น้องมันจะง่ายหาง่ายถ้าเป็นโปรไฟล์แต่ว่าถ้าเป็นเป็นเพจนี่มันจะหาลูกเรือยากเราก็ใช้หลักการในการนี่แหละพี่น้องหลักการเกี่ยวกับคล้ายๆเหมือนของอ่าอ่า YouTube เนี่ยครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทุกการรับชมครับเดี๋ยวบ่าวกวางมีเรื่องหลายๆเรื่องที่บอกให้ฟังครับเป็นคลิปแบบลักษณะที่บ่าวกวางขับรถไปจังซี่ล่ะให้เพื่อนๆไปรับฟังพร้อมเพื่อนเพื่อนจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดใจที่จะเขาเอิ้นว่าแบบถ้าเกิดยังมียัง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 มีเวลาหรือว่ายังจะไปขยายกลุ่มเป้าหมายในแพลตฟอร์มต่างๆเมื่อเราอยู่ในแห่งโลกโซเชียลเราต้องศึกอย่างน้อยเราต้องมีพื้นฐานครับผมพื้นฐานของแพลตฟอร์มต่างๆมันก็มีบ่กี่แพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะที่เล่นกันฟ้าแดงดำพี่น้องเนาะอีกอันนึงยังครับมันไอไอกีพี่น้องเนาะครับผมสี่อย่างนั่นแหละพี่น้องหลักๆอันนั้นไอกีนี่ก็เปิดสร้างรายได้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 เกินนี่พี่น้องบ่าวกวางเขาไปศึกษาอยู่อยู่ประมาณวังสามมื้อสองสามมื้อแต่ว่าบ่าวกวางยังบ่ได้ไปไปไปไอ้เคิ้นว่าไปแบบแบบจริงๆจังหรือว่าไปรับความรู้จากอ่ากูรูต่างๆครับผมเพียงแต่เขาก็ไปไปเบิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับผมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ได้คือกันแต่ว่าบ่าวกวางว่ายังยังยังบ่ได้เริ่มดอกพี่น้องมันจะใช้เวลาโดนโดนคักโพดเอาเฉพาะแค่ฟ้ากับแดงนี่ก็พอแห้งแล้วขนาดดำนี่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้บ่าวกวางก็แทบสิบ่มีเวลาเข้าเข้าไปเบิ่งแล้วพูดถึงเรื่องของอนาคตครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องรู้พื้นฐานในการสร้างตัวตนบนบนโลกโซเชียล ทุกๆแพลตฟอร์มตราบใดที่เรายังมีมือถือตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกของ อินเทอร์เน็ตในพี่น้องครับผมโลกโซเชียลต้องรับรู้ต่างแล้วก็ระวัง แล้วก็เพื่อนๆก็ระวังเกี่ยวกับ ประเภทซุ่มลิงก์ยังพร้อมเลยพี่น้องลิงก์บางทีมันก็มาอาจจะมาในแนวลักษณะเชิงข้อความหรือเบอร์โทรเบอร์โทรแปลกๆประมาณนี้นะครับผม ครับระวังประเภทซุ่มนี้พร้อม เราเป็นเป็นการป้องกัน อ๋อพี่น้องไว้ท่านี้ก่อนนะครับมันจะยาวโพดคลิปสิบห้าที่ก่อนขอบคุณหลายๆทุกพลังบวกครับมื้อนี้บ่าวกวาง ชาแนลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ